สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาลสามนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูขีดอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในหน่วยหนูทำได้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ คุณครูก็ได้มีเพลงมาฝากเด็กๆค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
เฮ้ ได้เวลาแปรงฟันแล้วจ้า อยากฟันแข็งแรง เธอต้องแปรงฟัน ตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันที จงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆ สักสองนาที ทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุ ถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟัน แปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวัน แล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรง อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะทุกคน อยากฟันแข็งแรง เธอต้องแปรงฟัน ตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันที จงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆ สักสองนาที ทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุ ถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟัน แปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวัน แล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรง อยากฟันแข็งแรง เธอต้องแปรงฟัน ตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันที จงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆ สักสองนาที ทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุ ถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟัน แปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวัน แล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรง อยากฟันแข็งแรง เธอต้องแปรงฟัน ตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันที จงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆ สักสอง นาทีทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวันแล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรงอยากฟันแข็งแรงเธอต้องแปรงฟันตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันทีจงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆสักสองนาทีทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวันแล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรง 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 จะฟันแข็งแรง
การแปรงฟันให้ถูกวิธี ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะ คุณครูมีวิธีการแปรงฟัน แปรงอย่างไรให้ถูกวิธี ปกป้องฟันของเราให้ขาวสะอาด ปลอดจากฟันผุนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปชมวิธีการแปรงฟัน เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปชมนิทานเรื่อง หนูนิด ไม่อยากแปรงฟัน เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
หนูนิดไม่อยากแปรงฟัน เรื่องและภาพ ลำภูแสงลบ วันนี้เป็นวันหยุด คุณพ่อกับคุณแม่ไม่อยู่บ้าน หนูนิดนั่งกินขนมไปดูโทรทัศน์ไปอย่างสบายใจ คุณพ่อคุณแม่ให้พี่หน่อยลูกคุณป้ามาอยู่ด้วย พี่หน่อยเห็นขนมหวาน ลูกอม และทอฟฟี่จำนวนมากวางอยู่เต็มโต๊ะ ก็พูดเสียงดังว่า โอ้โห หนูนิด อมลูกกวาดเยอะแยะแบบนี้ ระวังฟันผุนะคะ ฮ่า พี่หน่อยขี้บ่นเหมือนคุณแม่เลย กินโน่นก็ไม่ดี กินนี่ก็ไม่ได้ หนูนิดไม่สนหรอก ก็ของโปรดหนูนิดทั้งนั้น กินมาตั้งนานแล้วไม่เห็นเป็นอะไรเลย อร่อยดีอีกด้วย หนูนิดคิดอยู่ในใจ ตอนกลางคืนก่อนเข้านอน พี่หน่อยก็เข้ามาบอกว่า หนูนิดอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนนะคะ เสียเวลานอนเลยดีกว่า ง่วงแล้ว พรุ่งนี้ค่อยแปรงก็ได้ หนูนิดคิด แล้วก็หยิบอมยิ้มขึ้นมานอนอมอีกหนึ่งแท่ง ในกลางดึกคืนนั้น ขณะที่ทุกคนหลับหมดแล้ว แต่มีสัตว์ประหลาดหรือที่เรียกว่าแมงกินฟันพวกหนึ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในปากของหนูนิด ถึงบ้านใหม่ของเราแล้วลูก มีเสียงพูดดังขึ้น อืม อาหารสมบูรณ์ดีมาก วันนี้ดึกแล้วเราพักกันก่อนเถอะ พรุ่งนี้ค่อยเริ่มทำงาน ในปากของหนูนิด เช้าแล้วพ่อ ได้เวลาทำงานแล้ว แม่แมงปลุกพ่อแมง วันนี้พ่อแมงตั้งใจว่าจะทำห้องนอน จึงเริ่มขุดผิวฟันให้เป็นห้อง โอ้โห ลูกแมงกระโดดโลดเต้นดีใจ เมื่อมีช็อกโกแลตก้อนโต หล่นลงมาตรงซอกฟัน ลูกแมงพยายามดึงช็อกโกแลตให้ออกจากซอกฟัน แต่ก็ไม่สำเร็จ พ่อแมงกับแม่แมงจึงมาช่วย หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ แมงทั้งสามตัว ดึงจนสุดแรง ช็อกโกแลตจึงหลุดออกมา โอ้ยปวดฟันจังเลย หนูนิดเอามือกุมแก้มลงไปนอนกลิ้งอยู่ที่พื้น แล้วร้องไห้เสียงดังลั่น จนพี่หน่อยตกใจรีบวิ่งมาดู โอ้ยปวดฟันจังเลย หนูนิดพูดไปร้องไห้ไป พี่หน่อยบอกให้หนูนิดรีบไปแปรงฟัน แต่หนูนิดแปรงฟันแล้วก็ยังไม่หายปวด พี่หน่อยเลยบอกว่าต้องพาไปหาหมอฟัน พอหนูนิดได้ยินก็ยิ่งร้องไห้เสียงดังขึ้นไปอีก ยิ่งร้องก็ยิ่งปวด จนหนูนิดทนไม่ไหว จึงยอมไปหาหมอฟัน คุณหมอตรวจฟันพบว่าฟันผุเป็นรูใหญ่ ทำให้ปวดฟัน คุณหมอจึงอุดฟันให้ แล้วบอกว่าถ้ามาช้ากว่านี้ หนูนิดต้องโดนถอนฟันแน่ๆ ก่อนกลับบ้าน คุณหมอสั่งให้หนูนิดแปรงฟันทุกครั้ง หลังรับประทานอาหาร และห้ามกินขนมหวานก่อนนอน เพราะจะทำให้ฟันผุอีก เมื่อหนูนิดกลับมาถึงบ้าน ก็รีบเอาช็อกโกแลตกับลูกกวาดที่เหลือไปทิ้ง ก่อนนอน หนูนิดก็แปรงฟันจนขาวสะอาดทุกซอกทุกมุม และไม่ยอมกินขนมก่อนนอนอีกเลย คืนนี้ขณะที่หนูนิดกำลังนอนหลับสบาย ครอบครัวแมงที่อาศัยอยู่ในซอกฟัน ก็หิวจนตาลาย เพราะหนูนิดแปรงฟันสะอาด จึงไม่มีเศษอาหาร แถมคุณหมอยังอุดฟัน ทำให้แมงไม่มีที่อยู่ พ่อแมงกับแม่แมงจึงช่วยกันเก็บของเตรียมย้ายออกไป วันนี้ทนหิวหน่อยนะลูก พรุ่งนี้ค่อยไปหาบ้านหลังใหม่ พ่อแมงพูด เช้าวันรุ่งขึ้น พอหนูนิดได้ยินเสียงคุณพ่อกับคุณแม่กลับมา ก็รีบวิ่งไปรับที่หน้าบ้านทันที เอ๊ะ ใครมากับคุณพ่อคุณแม่เอ่ย หนูนิดชะโงกหน้าออกไปมองหน้าบ้าน คุณยายนั่นเอง หนูนิดรีบสวัสดีคุณยาย แล้วคิดในใจว่า อืม สงสัยตอนเด็กๆคุณยายต้องชอบกินช็อกโกแลตแน่เลย ฟันคุณยายเลยผุ คุณหมอจึงถอนฟันคุณยายหมดปาก เพื่อนๆทั้งหลายที่อ่านเรื่องนี้จบแล้ว อย่าลืมแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้ง ตอนเช้าและก่อนนอนนะจ๊ะ จะได้ไม่ฟันผุเหมือนหนูนิด
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องหนูนิดไม่อยากแปรงฟัน สนุกกันไหมคะ คุณครูอยากจะรู้จังเลยว่าทำไมนะ หนูนิดจึงปวดฟัน เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าหนูนิดกินขนมหวาน กินช็อกโกแลต ลูกอม ของหวานต่างๆ แล้วไม่ยอมแปรงฟัน เข้านอนทันทีเลย เศษขนมหวาน ลูกอม ช็อกโกแลตต่างๆ จึงไปติดอยู่ที่ฟันของหนูนิด ทำให้หนูนิดเกิดการปวดฟัน นั่นเองนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ แล้วเราจะทำอย่างไรดีคะ จึงจะทำให้ฟันไม่ผุ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆต้องแปรงฟันให้สะอาดทุกวัน อย่างน้อยวันละสองครั้ง เช้าและก่อนนอน หรือเด็กๆจะแปรงหลังจากรับประทานอาหารทุกครั้งก็ได้นะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆไม่หมั่นแปรงฟันให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอ เด็กๆก็จะต้องไปหาหมอฟันเหมือนหนูนิดนั่นเองใช่ไหมคะ การแปรงฟันคือการทำความสะอาด ช่องปาก ลิ้น และฟันนะคะ และก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีนะคะ เราจะมาเตรียมอุปกรณ์ในการแปรงฟันกันก่อนนะคะ อุปกรณ์ชิ้นแรกก็คือ แปรงสีฟัน ต้องมีขนาดเท่ากับปากและฟันของเด็กๆ ขนแปรงนุ่มนิ่ม เพราะถ้าขนแปรงแข็งจะทำให้บาดปากและบาดเหงือกของเด็กๆได้นะคะ ยาสีฟันสำหรับเด็กมีรสชาติให้เลือกมากมายเลยใช่ไหมคะ แต่ให้เด็กๆเลือกที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ด้วยนะคะ แก้วน้ำ ใช้สำหรับบ้วนปากก่อนและหลังการแปรงฟัน เด็กๆ เตรียมอุปกรณ์ในการแปรงฟันมาครบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเรียนรู้การแปรงฟันให้ถูกวิธีกันเลยค่ะ การแปรงฟันให้ถูกวิธี อันดับแรกนะคะ เด็กๆ บ้วนปากด้วยน้ำสะอาดกันก่อนเลยค่ะ จากนั้นเตรียมแปรงสีฟันและยาสีฟัน บีบยาสีฟัน ใส่แปรงสีฟันขนาดพอประมาณ เริ่มแปรงฟันได้เลยค่ะ
เกร็ดความรู้สำหรับเด็กๆในวันนี้คือ แปรงฟันอย่างไรให้ถูกวิธี การแปรงฟันอย่างถูกวิธีนั้น จะช่วยให้เด็กๆมีสุขภาพฟันที่ดี การแปรงฟันที่ถูกต้อง ควรใช้เวลาอย่างน้อยสองนาที ขณะแปรงควรสะบัดข้อมือสั้นๆเป็นจังหวะ ไม่ควรแปรงอย่างเร่งรีบหรือรุนแรง ฟันบนให้สะบัดแปรงลงล่าง ฟันล่างให้สะบัดแปรงขึ้นบน จากนั้นก็แปรงด้านในทั้งฟันบนฟันล่าง ในส่วนของฟันที่ใช้บดอาหาร ควรแปรงให้สะอาดเป็นพิเศษ และอย่าลืมแปรงลิ้นด้วย ที่สำคัญคือ ควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้ง
หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับการแปรงฟันอย่างถูกวิธีแล้วนะคะ เราก็มาทำแบบฝึกหัดในชุดกิจกรรมตัวเด็กกันค่ะ